สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะครับ เดือนนี้ขอเสนอ Tiny Epic Crimes นะครับ เป็นบอร์ดเกมจากตระกูล Tiny Epic นะ ซึ่งรอบนี้มาในมุมของการต่อสู้กับอาชญากรนะครับ แนวนักสืบนะ หาคนร้ายหรือหัวหน้าแก๊งให้ได้นั่นเองนะครับ ทำไมกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนผมนะ เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยคือตัวกลไกหลักของเกมนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันว้าวมากๆนะ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพ ตัวของคนร้ายอะครับ มันจะมาในรูปแบบของการ์ดสีแดงแบบนี้ นี่อย่างนี้นะครับ อ่า ซึ่งตอนเรา set up เกมเนี่ยนะ เราจะเสียบตัวนี้ครับ ซ่อนเอาไว้แบบนี้ ว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊ง ใครเป็นบอสนะครับ ฟึบ อย่างนี้ แล้วเวลาเราอะครับ เล่นระหว่างการเล่นไปเนี่ย เราต้องพยายามปลดล็อกนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เพื่อให้ได้ไอตัวแผ่นนี้มา มันเป็นแผ่นคำใบ้ครับ แล้วพอเวลาเราทำอีเวนต์นะครับ แล้วเราได้โอกาสในการตรวจสอบนะครับ เราสามารถหยิบตัวเนี้ย ขึ้นมาแอบเสียบได้ จะเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ฮึบ แล้วพอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ย เราหันหลังกลับมาเราจะเห็นคำใบ้ตรงนี้ออกมาว่าเป็นสัญลักษณ์อะไร อ่า ซึ่งทุกอันก็จะมีห้าตำแหน่งเห็นไหมครับ ตำแหน่งต่างๆกัน มันทำให้เราตัดช้อยได้ครับว่าคนร้ายคือใครครับ นี่อันนี้คือกลไกที่เจ๋งมากๆของเกมนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอะครับ เล่นระหว่างเกมแล้วเราได้ตัวคนนี้มาที่เป็นคนอื่นเนี่ย เราจะได้ใช้อันนี้ครับ ส่อง ส่องเข้าไปที่ตัวของ identity ได้ว่าคนคนนี้คือใครโอ้ย คนนี้คือคนนี้นั่นเองนะนะครับ มีสัญลักษณ์อะไรบ้างนี่ แล้วก็ส่องตามตำแหน่งต่างๆ แล้วก็จำเอานะครับ ซึ่งเกมนี้เขาให้กลไกของการเขียนจดไว้ต่างหากได้ เพราะว่าเราจำไม่หมดแน่นอนว่าคนร้ายคือใครนะครับ เพราะว่าเราต้องต้องแข่งกันว่าหาตัวของหัวหน้าแก๊งให้ได้ว่าเขาคือใครนะครับ ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ และความเจ๋งอีกอย่างก็คือตัวของเกมนี้มีสองโหมด ถ้าเราเล่นโหมดช่วยกัน หาให้เจอก่อนเวลาหมดจะเป็นผู้ชนะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแข่งกันนะครับ ใครที่หาเจอก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ ถ้าเสมอกันคือเจอหลายคนได้นะ ก็ดูว่าใครสามารถที่จะมีส่วนร่วมเกี่ยวกับพวกการเก็บโทเค็นคดีความต่างๆนะครับ ก็จะเป็นผู้ชนะเกมนั่นเองครับ และนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของ Meeple Geek ในเดือนนี้นั่นเองครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะ คอยติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ Tiny Epic Crimes เย้.